อ่าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาโคกหนองนาบัดนี้ เขาหน้าปลาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ได้ยากน้ำเขาน้ำน้ำนะครับ ก็เลยจะมาหมัก ใบซ้ำสานะครับ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะครับ ในวงตาข่ายนะครับพี่น้อง ไหนไม่เห็นวงตาข่ายไว้นี่นะครับนี่ สามวงนะครับ โดยจะเอาใบก้ามปูมาหมักทั้งเบิดนะครับใบก้ามปูที่ ให้ทีมงานไปหาไว้นะครับพี่น้อง วงตาข่ายสามวงเนาะก็คงจะพอดีกับใบก้ามปู กับมันบ่พอ ก็จะได้เอายุกกองนะเนาะมามาใส่ขึ้นกันนะครับ การมักลักษณะนี้นะครับพี่น้องไม่ต้องกลับกองเนื่องจากว่า อากาศผ่านได้รอบด้านนะครับอากาศผ่านได้รอบด้านนี่คนใจชัดถุงเรา ใบก้ามปูใส่แน่แล้วนะครับ จะสลับเป็นสั้นระหว่างใบก้ามปูกับมูลสัตว์เนาะนะครับ ตัวนี้เป็นขี้งัวนะครับ นะฮะจะมูลสัตว์ห้อยห้อยห้อย แล้วก็ทับด้วยใบก้ามปูหรือบางทีก็ลดน้ำซะก่อนแล้วก็ทับด้วยใบก้ามปูเป็นสั้นๆสั้นๆไปน้องพี่น้องเนาะนะครับ หมักแบบใหม่พี่น้องนะครับการหมักใบก้ามปูหรือการทำปุ๋ยหมัก ในวงตาข่าย ในวงบ่อตาข่ายนะครับพี่น้องลักษณะนี้ ไม่ต้องกลับกองนะครับเพราะว่าอากาศ รอบด้านเขาผ่านแล้วเพียงแต่เขาเอาตาข่ายมาขดเป็นวง แล้วก็ฝังลักสามด้านสี่ด้านห้าด้านหกด้านแล้วแต่พี่น้องหาลักได้ นะครับเฮ็ดเป็นวงนี่แหละแล้วก็ เอาวัสดุหมักเขาลงนะครับจะมี ใบก้ามปูมี ปุ๋ยคอกเนาะมูลสัตว์ครับปุ๋ยยูเรียแล้วก็น้ำนะครับน้ำจะตักเอาอยู่นี่เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวคนใจชาวทุ่งจะเฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเป็นระยะระยะมือนี่บ่ได้เอาไว้ ขาตั้งกล้องมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งน้ำกันครับ อ่ะหลังจากห้อยมูลสัตว์ไปสั้นหนึ่งพี่น้องนะครับ ว่ามันกลางแดดเลยมันนี่นี่ใบก้ามปูนะครับ หลังจากห้อยมูลสัตว์ไปสั้นหนึ่งละถ้าจะลดน้ำ พอซุ่มๆแล้วก็จังจะทับด้วยใบซ้ำสาอีกนะครับ อ่ะหดน้ำก่อนพี่น้อง อ่ะหรือถ้าพี่น้องมียูเรีย ก็ห้อยยูเรียน้ำจังน้อยเนาะเพื่อเพิ่มไนโตรเจน เน้นการย่อยสลายเร็วขึ้นครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ เราก็จะใช้ตรงจะยูเรียตามไปจังน้อย นะครับ นะครับ แล้วก็จะลดน้ำตามนะครับพี่น้อง นะเอาน้ำก่อนบัด ขาตั้งกล้องไปเดี๋ยวมาพี่น้องเอ้ย อ่ะหลังจากหดน้ำไปแล้วเนาะพี่น้องนะนะครับ เราก็จะทับด้วยใบฉำฉาหรือใบก้ามปูเป็นสั้นที่สองนะครับกระสอบนั้นเลย อ่ะทับเป็นสั้นสองแล้วพี่น้องเนาะ ที่เต็มแล้วล่ะ อ่ะเกียร์เกียร์สักหน่อย อ่ะสียอกๆก็ได้ก็ได้พี่น้องนะครับแต่บ่ถึงกับต้องไปเต้นยำนะ บ่ต้องกับต้องยัดต้องยำนะครับก็ธรรมดานะครับ ครับ นี่นะครับจะได้เป็นสั้นเป็นสั้นไปสินะครับจะได้ลักษณะเป็นสั้นสั้นสิ แล้วก็ซ้ำด้วยมูลสัตว์ที่เขา ซ้ำด้วยมูลสัตว์ที่เขา ซ้ำด้วยมูลสัตว์นะครับพี่น้อง เคี่ยวๆจังหน่อยนะครับ เป็นสั้นไป แล้วก็ตามด้วยยูเรียที่เขานะครับ ยูเรียแล้วก็ น้ำ แล้วก็เฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ จนกว่าจะถึงปากนี่แหละนะครับเขาจะได้จักสั้นจักสั้นเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งบัตรมันจบ ครับหลังจากรดน้ำแล้วเขาก็จะใส่อีกเป็นสั้นๆไปเนาะ สำหรับใบสำสานะครับ หรือใบก้ามปู อ่ะ อ่ะบนมือกล่องพี่น้องตั้งเสร็จแล้วเนาะ น่าจะเห็น ลงไปเลยพี่น้อง เราห้ามกับเคี่ยวเคี่ยวให้เสมอจังหน่อย แล้วก็สิยับจังหน่อย กระบวนมันถึงกลับขึ้นเหยียบด้วยพี่น้องนะ เพื่อเน้นความโปร่งนะครับ เน้นความโปร่ง ให้อากาศผ่านได้ง่าย แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอก นี่ครับ เกียร์เก้า แล้วก็ตามด้วยยูเรีย นะครับเพื่อเพิ่มไนโตรเจนเร่งให้จุลินทรีย์ในปุ๋ยคอก ทำงานได้เร็วขึ้นชุดนี้ขวัญใจชาวทุ่งบ่มี สารเร่งบ่มีพ่อดอด้วยพี่น้องนะบ่มีจุลินทรีย์ อาศัยจุลินทรีย์ในมูลสัตว์นะครับ หลังจากโรยยูเรียแล้วก็ลดน้ำเป็นสั้นๆไปนะครับจะได้ประมาณสักห้าหรือหกสั้นนะพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตวงตวงง่ายๆก็คือ สั้นละหนึ่งกระสอบปุ๋ยสำหรับใบก้ามปูนะครับ ชั้นละหนึ่งกระสอบ นะพี่น้องหนึ่งกระสอบปุ๋ยยัดๆนะครับ น่าจะพอดีแล้วก็มูลสัตว์ประมาณ สามคู่ปูน นะครับแล้วก็ใบซับสาลงอีกเลย จะเฮ็ดเป็นสั้นๆไปสินะครับ ปุ๋ยหมักในวงตาข่ายนะพี่น้องโอ้ เนี่ยพี่น้อง คิดว่าน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว นะครับ ห้อยปุ๋ยคอก นะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกบ่นี่ เฮ็ดปุ๋ย ว่ามัน เฮ็ดนั่นเสียเดี๋ยวจะหาห้องมากางก็กางเต็นท์ไว้แล้ว สุดท้ายก็สิ้นสุดไปแล้ววงบ่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโดยการปิดทับหน้าบนด้วย ขี้ไก่แกบนะครับพี่น้องเอาก้อนหินขึ้นใส่จักเล็กก้อนดินขึ้นใส่จักหน่อย นะครับเป็นขี้ไก่แกบนะพี่น้องเนาะนะครับปิดด้านหน้าเขานะครับมันก็จะได้เป็นสั้นเป็นสั้นลักษณะนี้นะพี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับเฮาก็จะ มันดูแลแต่ความชื้นนะครับหดน้ำนะครับเฮาบ่ได้ยัดคักเนาะพี่น้องเนาะอากาศภายเทโปร่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้น ระวังใบซ้ำสากับมูลสัตว์นะครับพี่น้องแต่ละสั้นเขาก็โห้ยยูเรียไปนํเพื่อเพิ่มไนโตรเจนนะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่ะบัดนี้เขาก็จะ หาหน้าปกของเทิงเพื่อกันแสงพรางแสงให้เขาจักหน่อยนะครับมีผ้าดำคลุมอยู่เนาะ นะครับนะครับมือสองมือเขาเปิดเบิ้งขาดความชื้นบ่พอเขากับหดน้ำนะครับ น้ำอยู่สาเขาเนี่ยขึ้นมาหดนะครับบ่ต้องย่านเขาขังพี่น้องเพราะเขาออกมานอกจังซี่แล้วนี่คันยุ่งซี่แสดงว่าความชื้นเขามี นะครับอีกจากอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆไปถ้ามันยุบแล้วเขาก็สามารถเติมมูลสัตว์หรือเติม ใบซ้ำซาใส่อีกก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นมาอีกก็ได้นะครับพี่น้อง ครับการมักลักษณะนี้พี่น้องนะครับเขาจะมีจุลินทรีย์ใส่หรือบ่มีก็ได้นะครับพี่น้องแต่เขาเน้นที่มูลสัตว์กับปุ๋ยยูเรียนะครับ แต่ถ้ามีจุลินทรีย์หรือมีพ่อดอนหนึ่งใส่ก็ยิ่งจะดีนะครับจะเป็นเร็วขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วปั่นมักประมาณนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าห้าสิบหกสิบมื้อนะครับประมาณสองเดือนนะครับ ก็จะย่อยพร้อมที่จะนำไปใส่แล้วเป็นปุ๋ยหมักใบซ้ำสานะครับพี่น้องอ่ะเหลืออีกสองวงนะครับ เดี๋ยวจะเอาจอกอยู่นี่แหละขึ้นใส่บัดนี้นะครับ เหลือสองวงกับใบซ้ำสาก็เหลืออยู่นะครับพี่น้อง คงจะได้อีกวงบอเอ่อวงหนึ่งนะครับสำหรับใบซ้ำสา นะครับส่วนจอกนี่ก็คงจะร่วมกับตัวนั้นเนาะตัวนั้นมันกองไว้ใส่ก็อาจจะเปื่อยยาก เขาเปลี่ยนมาใส่สิอาจจะเปื่อยเร็วขึ้นนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะครับคลิปหน้ามียังดีๆพอกันไหมนะครับอาจจะคุกคักในจะน้อยเนาะนะครับสำหรับปุ๋ยหมักในวงบ่อตาข่ายนะครับ ปุ๋ยหมักใบซ้ำซานั่นเองพี่น้องนะครับอ่ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ